วันนี้นะครับมี FC เข้ามานะครับอีกแล้วนะครับ FC คัดใหม่อยู่ที่ไหนครับบ้านอยู่ไหน
บ้านหนองกรุงครับ
บ้านที่ไส บ้านน้องกรุง
บ้านหนองกรุงครับผม
อะไรใส่ใครว่าบ้านเสียวเดี๋ยวมันเสียวเนี่ย
ใกล้ๆกันครับใกล้ๆกัน
มีแต่อยังในเขตอำเภอยางตลาดเลยเนาะ
แม่นครับ
เขตกาฬสินธุ์บ้านผมครับนี่ผู้
แม่นครับ
จ้า
ใดแน่ไปซื้อว่าจังไหนนี่ครับเนี่ย ซื้อจังไหน
ชื่อชื่อว่าโอมครับ
ซื้ออันนี้เลย
ซื้อไอครับ
ซื้ออันนี้เลย
ชื่อโอมครับ
ซื้อองอันนั้นซื้อว่างไหนมามา
ซื้อมีนาจ้ามีนา
วันนั้นยับเข้ามายับเข้ามาใกล้ๆเห็นแสงไฟนี่ล่ะ ยับเข้ามาเนี่ยยับเข้ามา
ป้าเป็นตัวอยู่ กินเขาไปจ้า
ยับยับยับเข้ามานี่พี่ไหมยัง
ยับเข้ามาเป็น
ยังเข้ามา
บ่มีเนี่ยให้กินบ่ครับนายอั๋น
อะเนี่ยบ่มีเออนี่ละนี่ละนี่ละเห็นเลยครับ
สวยป่ะจ้า
ซื้อหยังก่อนนะ ซื้อเหรียญ
ซื้อเปยจ้า
เปยโอ้ดูน่ารักทุกคนเลยนั่นมามามาซื้อหยังอีกวะนี่มีคนเนี่ย
เขาคืนกล้องเขาคืนกล้อง
สิได้เห็นนี่นะมันจะได้ฮู้
มาติดต่องานให้เพื่อนซื้อๆจ้ามือนี่
เมียนบ่เออติดต่องาน
แม่จ้ามาติดต่องานให้นายอัน
เออกับบอกกะ
นายอันคนกาฬสินธุ์คนยังตลาด
ออกมามันต้องมันต้องเห็นมามามามันถึง
เฮ้ยสูมาแม่ มามา
FC เขาเห็นนี่เขา ไอ้นั่นแน่นี่เขาดีใจแน่นี่
ไอ้กล้องจ้าไอ้กล้อง ค่ะไอ้กล้อง
ไอ้ไอ้เฮ็ดหยังโอ้ยยังสิแม่
นั่นแมวมันมันอยากออกกล้องมากนั่นน่ะ
ย่างไปเลยย่างไปเลย
เอ้ยมาเลย
นายอั๋นบ่ บ่พาเบิ่งนาคีภาคสองบ่ครับ
มาที่ไหน
อยากเบิ่งหนังนาคีภาคสองไหม
โอ้ยบ่
ไปไปกินข้าวน้ำสาวอยู่หา
บ่คนเล็กที่เฮ็ดอี พีสองมาครับ
ฮะมันบ่แม่น FC ตัวยงเนี่ยออกมามามาเห็นกล้องแน่เร็วๆมา
ดอกเกดไรเพื่อนเลยสิไอ้ นี่
มามามาอันนี้มาออกมามามาชัดๆแน่มาเข้ามาใกล้
เขาเขินกล้องเขิน
มาแม่สู
ๆบ่มันบ่ มันมันการเขิน
เขาเขาเป็นคนดังเขาเป็นคนดังเขาเขิน
มันบ่แม่นอันนั้นเด้มันบ่แม่น FC ยังคักเด้นี่
ได้ไอายแพนกล้องไปหาไอายกันหนาแพนกล้องไปให้หน้าตัวเองด้วย
เอ๊เออเนี่ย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 
นี่
มาเนี่ย เนี่ย
ไอ้นั่น
มามา
มาแม่อีฝ่าเหรอ
มาแล้ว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 
เอ้ย ยางเข้ามาข้างในเนี่ยมาเข้ามาพี่มายืนอยู่ที่หน้าประตูพี่ไหม
นี่ นี่จ้ายืนอยู่นี่กันเขียนไอ้ายก็มีแห้งใจแล้ว
เออใส่อีกผู้นึงเอามาพี่มาพี่
เฮ้ยอย่าฟ้ามาหาเราเนี่ย
มา มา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 เบิ่ง
ขอพากันโดดหนีแล้วไอ้ายก็คืนก็คืนขอมาเยี่ยมเยียนซื้อๆ
เอ้ยเยี่ยมเยี่ยม FC มันก็ต้องมามันต้องเห็นหน้ามันต้อง มาเปิดให้เขาเห็นตัว
เที่ยน่ะเขาต้องถ่ากินตำบักฮุงน้ำเคยเอาเนี่ยมาย่างอยู่ทุ่งนะไอ้อะ
เออเอามาเอามาเลย
มาแม่อีฝ่ามาแม่
มามาแสดงว่ามันบ่แม่นเลยเด้นี่บ่กล้าเข้ามานี่อายปะนี่นี่
แม่นอยู่ไอ้ายแต่ว่าแอบคืนแอบคืนไอ้ายนิดหน่อย
เอ้ยบ่แม่นแล้วนี่เป็นจังซี่
เอ้ยมาขอกล้องให้เราดีใจเนี่ยฟ้า
มันบ่แม่นแล้วนี่
อย่าฟ้ามาขอกล้องแหม
ไอ้ายตัดต่อคลิปเองเลยป่ะ
คันมา แม่นตัดต่อเอง
บ่เชื่อมใส่โทรศัพท์บ่ไอ้าย
เออ แม่นมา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 เห็นหน้าเนี่ยนี่
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้า
ดี
ย่างเข้ามาพี่ย่างเข้ามาตรงนี้ปหน้าประตูนี่ไหม ย่างเข้ามานี่
เย่เข้าไป
เออซื้อว่าซื้อว่าจังได
ลงปีด
ซื้อว่าจังได
ชื่อว่าพอดจ้ะ
พอดอ๋อครับครับ อ๋อเข้าใจแล้วพอดเนาะ มีอีกวะนี่
เอาซิว่าฟาด
มีอีกคนหนึ่งบ่ ฮะ
นี่อูหนึ่ง
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งผู้ใด
นี่นี่
เด็ดนะ
มา บ่ต้องอายบ่ต้องอายถ้ามาเยี่ยมมายามผู้สาวมาได้ขี่รถกระบะมาได้ครับนี่น้องหนาวคนใด
มียังกินมาครับเนี่ยมียังกินมาครับท่านได้กินข้าวเลย
ไอ้บักนาวขึ้นหน่วยไงเด้อ
ก็มา ยามมันขึ้นโอ้ยบักนาวอันอันนี้แหละเขาเอามานี่แหละเขาเอามาเฮ็ดกินนั่นแหละมันขึ้นนี่
มียังกินมาครับเนี่ยหิวข้าวอะ
นะ เอ้โอ้ยผมบ่ค่อยมีหยังเด้อถ้าผมกินแต่ที่ไหนหากินยากอยู่เลย ครับเขานี่บ่มีหยังบ่มีหยังหลายครับในเฮียนก็ซ้ำนี่แหละครับ ว่าบ้านอยู่ทงนาคือมาอยู่ทงนานี่บ่ได้ก็อยู่ในหมู่บ้าน
อู้มีฮอตโน้ตบุ๊กตัวนั้นน่ะ
ไอ้หอด
เออ
โทรศัพท์จะเครื่องอ่ะ
เปล่ามันเหรอ
ฮะ มันก็มีโน้ตบุ๊กมียำหยังนั่นแหละอยู่นี่
อัน FC ซื้อมาให้อันบ่น่ะนายอัน
ฮะ
FC ซื้อมาให้อันบ่จ๊ะ
บ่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 แม่นบ่แม่น
เอาบ่
อ้ายอ้ายซื้อเอาเองเลย
เน่
คือเลี้ยงตำบักหุ่งเด็กน้อยแท้คือบ่คือบ่เลี้ยงพวกหนูแน่ตำบักหุ่ง
เลี้ยงได้แต่ว่าต้องเลี้ยงตัวต่อตัว ก็ต้องเลี้ยงแม่ยิงตัวต่อตัว กินน้ำอ้ายคนหนึ่งเลย เข้าใจบ่ ลองมึงกินอ้ายคนหนึ่ง
อยากกินอันลวกเนี่ยไหม
ลวกเนี่ยก็ได้
เนี่ย
เนื้อหรือเนี่ยเอาดีๆ
เนี่ยเนี่ย หมดไปหมดไปอีกผู้ใดอีกผู้หนึ่ง
เนื้อ
มุกมุกจีบมุกมุกจีบสาวได้
หมดแลนบ่
เบอร์ละจ้า
ไอ้
โอ้โอ้โอ้เออ
ขอกล้องเบอร์ละ
มุกจีบสาวก่อนปิดนะ
เออเออ ฮะ
มุกจีบสาวก่อนปิดนะ
เอาหันกล้องไปหาไอ้น้ำเลิกกับเบ้าแน่
มุกจีบสาว
แมนก่อนก่อนปิดก่อนปิด
ก่อนมุกจีบสาว
แมนแมนอยู่
ไปเล่นสาวนี่เขาจะบอกว่าตัวต้องตัวต้องไปย่างไปไกลแล้วตัวไปเล่นสาวนี่ตัวว่า
เอาแพนกล้องไปหาไอ้น้ำเห็นเห็นหน้าไอ้น้ำ
เออเข้าใจอยู่เออเข้าใจเข้าใจว่าต้องจำเป็นต้องแพนมาหาอ้ายดอกสิบอก <coughs> ผมอยากมีคนไปเที่ยวผับครับบอกเลยผมจะเลี้ยงครับ อืมไม่ต้องออกเงินสักบาทเดี๋ยวผมพาไปเที่ยวไปไหมไปเด่นนักศึกษานะรับรองเข้าไปเลย
เขาคือว่าไปน้ำไอ้ซะ
โอ้ยพวกนี้มันบ่อึดคนไปนำอ้ายเฮาเล่นมาเป็นเท่าใดเฮาสี่มาเท่าใดแล้ว นะเฮาสี่มาจักคนแล้วแต่ว่ามหาวิทยาลัยอยู่เฮาไปเล่นอยู่ขอนแก่นเฮาสี่เขามาแล้ว ฮะตัวลองเบิ่งบ่กับเฮาน่ะตัวบ่เสีย
นี่
แม่นบ่ล่ะ
ลองมือ
เอาบอ
เออ เฮาบ่ได้ถ่ายคลิปให้เห็นซื่อๆเด้
นี่
ลองมึงเด้อผู้สาวหลายเด้เฮาน่ะ
สุดยอดได้สุดยอด
<laughs> สาวสาวหลายสาวเกิดก่อนก็มีรุ่นก็มี
นี่
ขอแบบมุกจีบสาวก่อนปีใหม่ในนาน
มุกจีบสาวครับ
ก่อนปีใหม่ไหม
มุกจีบสาวก็คือเอ้าเมื่อกี้มุกจีบสาวก็ให้ไปแล้วเด้ว่างั้นน่ะสิมุกหยังอีก
ขอแบบเด็ดๆไหม
เอาขอแบบ
มุกแบบใดอีก
แบบเล่าใจเล่าใจ
แบบเล่าใจ เล่าใจแบบใดเนาะเล่าใจ อืม หมอเล่าใจเอาจั่งซี้เอาเอาเบอร์โทรเบอร์โทรให้มันนะเอาเบอร์โทรให้ให้เขาเลย
เป็นมุก
เอาเบอร์โทรแล้วก็มุกแล้วก็แจกไปเรื่อยๆหลายๆคนเลยมันจะต้องได้จักคนหนึ่ง
แล้ว
มุกจีบสาวอีกแบบหนึ่งไงนี่
อันอ้ายไปถามเขาอยู่อัน วิอันพี่ไลเด้
ฮะ ถามนี่ใส่
อันอยู่สารคามไหมแม่นบ่ สารคามขอนแก่นบ่
บอ
เอ
สารคามขอน้แก่น
อันนั้นมันเป็นมันเป็นเรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริงเด้บนคอนเทนต์เด้เขาไปเฮ็ดเป็นถ่ายคลิปมุกจีบสาวนี่เรื่องจริงเด้บ่ได้ไปนัดติดต่อไผเด้ไว้เด้
คำที่ดึงคำที่ดึง
บ่ได้ไปนัดติดต่อผู้สาวไว้เด้อ
คำที่ดึง
เขาสิบอกให้
สรุปอันที่กินมันเป็นถั่วลิสงหรือถั่วสลิงไอ้
อันใด
อันทั่วทั่วสลิงหรือทั่วลิสงนะ
ของแท้ของแท้ของแท้
เอาคัดที่หนึ่งนี่ยัง
ของแท้เราก็สีมาแล้ว เราสิบอกไว้ก่อน นักศึก ตัวบ่ต้องไปเว้าถึงดอกบ่ต้องนักศึกษาก็ได้แค่คนทั่วไป เราเล่นมาคัก
เนี่ยยังบ่มีลูกว่ะสี่เบิดจังซี่
นี่เอามาสีอยู่นี่เราก็มาเดะนี่ ตัวเห็นอยู่ในคลิปเราว่าเราเอาคนขี้ร้ายมาเราก็เอามาเห็นบ่
เน่
คนขี้ร้ายมานั่งกินข้าวนำนี่เรา
กินข้าวปุ้นมื้อนั้นวะ
เออขนาดคนขี้ร้ายสุดๆเดะน่ะเราเอามาน่ะ
เหมาลูกตาลหรือเปล่า ซื้อลูกตาลหรือเปล่า
ฮะ
ซื้อลูกตาลหรือเปล่า
ตัวคือรู้จัก
โอ้ย
เฮียไอ้ตัวนี้เจ้า
ฮะ
แม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่
แม่นถือว่าตาลน่ะ
เล่าแม่นบ่
ตัวคือรู้จัก เขารุ่นใดตัวรู้บ่นั่นรุ่นเกิดก่อนอ้ายปีหนึ่งพุ่นนะอายุสามแปดพุ่นนะเราสามเจ็ดพุ่นนะน่ะ มันมันธรรมดาเดะ
สุดยอดสุดยอด
แม่น เออมันละบังกันนะแทนที่จะมายืนอยู่หม้องพี่เห็นชัดๆโอ้
แม่น ช่วงนี้มันเขินกล้องไงมันเป็นงานนี่
ย มีแต่เขินกล้องนี่ เอฟ ซี หยัง เอฟ ซี มัน เอฟ ซี ตัวยงแท้เด้เขินกล้องปานนี้เนาะอ้ายว่าไหม
ไอ้ลองลองเพลงให้ฟังอย่างเพลงนะครับ
โอ้ยร้องเพลงเฮ็ดหยังอ้ายบ่อยากร้อง มันเดึกมีแต่ตอนเราก็พักผ่อนแล้วเราก็นอน
นี่
อันนี้ตัวมานี่อ้ายเก็บภาพบรรยากาศไว้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้นี่ เอฟ ซี ผู้ใดมาผมเก็บภาพบรรยากาศไว้หมดครับ
ไอ้ไอ้เอาลงมานี่ครับ
เอาลงตัว มันต้องลงเด้
เอ๊ะกดติดตามยังช่อง YouTube อ่ะ
กดแล้ว
มัน มันบ่ลงมันบ่แม่นเด้มันต้องให้ลงตัว เอฟ ซี มาน่ะ เอฟ ซี เขาต้องให้ลงอ้ายไปเที่ยวหาดดอกเขียดได้ก็ถ่าย เอฟ ซี ก็หลายเขาไปนั่งเล่นอยู่หาดดอกเขียดไหมมาขอเบอร์โทรว่ามาขอฮอดเบอร์เราขอฮอดอั่น ขอถ่ายรูปเราหลายซุมแม่หญิงอะ
ครับครับคนดังครับคนดัง
ผู้ชาย คนแถวทางเขื่อนนั่นแหละเขาก็เบิ่งช่องอ้ายคือกัน
เขา
บึ้งเบิดครับ
ฮะ
เขา
ไปแอดเฟซเอาไว้ฮอดมือ
เออ
อันเขามักไอ้ายหรือเปล่า
นั้นไอ้ไอ้จะมางาน
จักแหล้วบ่จักแหล้ว ก็ขอเบอร์
เออไอ้ขอเบอร์ไว้นะครับ
ฮะ
นายอันเทียสมมุติว่าเขาจะมาต้องสิได้มา
ฮะ
ขอเบอร์ไว้นะครับเคสที่ได้มายังมาเศร้า
อ๋อได้ได้ได้ครับเบอร์ผมอ่ะนี่ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี คนหนึ่งครับอ่าชื่อว่างไหนเนาะ
ซื้อครับ
อ่า
ซื้อ ซื้อเคียร์ครับ
เตี้ยอ๋อเตี้ย อันนี้มาเขาไว้เขาเด้อเนาะ
ซื้อฟิวครับซื้อฟิว
อ๋อมีแต่ เอฟ ซี ทางหนองกุ่งเนาะ
แม่นครับ
ไทยหนองกุ่งทางมันเสียวอย่าได้เพิ่นยังตลาดบ้านผมครับ <laughs> มายกกันขึ้นกับมาเป็นแล้วบ่ย่านหนาวติ
เอาหาดอกเก
หนาว
เออ
บอจ้า
อยู่ครับ
เตี้ย
หนาวแต่ใจมันรักไงครับเอฟ
ไออัน
ซี เอฟ ซี
ไออันอันนี่ผู้หญิงไออันมักผู้ใดมักผู้นี้วะ
ครับ เอ๊ะ
นี่
เอ้ยแล้วมากมากผู้
มาพูดนี่
มันก็เนี่ย
นี้มันบอไอ้
แล้ว
ตัวจะลืมว่าเฮามักหันเฮาสิเฮาก็มักตัวผู้หนึงคือกันเด้
ย่า
ถ้าตัวกล้ามักตัวอ้ายเด้
ซอยจุซอยจุ
ถ้าตัวกล้ามักอ้ายว่ามักอ้ายใจจริงตัวไปกินน้ำอ้ายสองคนบ่
เออ
อันนี้ผู้ใดเอามาให้ก่อนไอ้
ฮะ
ผู้ใดเอามาให้ก่อน
แน่ครับอยากกินขนมนั่นไหมครับ
อันนี้แม่จ้าไอ้อันคนรอไอ้อัน
นี่เฮ้ยเดี๋ยวนี้
อ่า
คน
โอ้
เอออันนั้น
รอรอ
นี่
เราสุ่มๆได้
ที่สุด
น่ะขนมเนี่ย
แม่จ้า
นะครับ
นี่ขนมเนี่ย
เนี่ยจ้านั่นแหละจ้า
โอ้อยากกินนี่ลีน่ะ
จ้า
ครับ
โอ้เอาได้ได้เอา
เอ้ย
เอา เอฟ ซีขอ
ใจดีใจดี
เออ
ปลา
ไอ้อันใจดีไอ้อัน
ปลาอันขา
คันคัน เอฟซี
ใจดี
ขอนี่บ่แพงดอก
ปลา
อ้ายสารสิทธิ์น่ะได้อยู่
ยอดได้สุดยอด
มามามา เนื้ออันคือใจดีแท้
มาใหม่จะคว้าได้แล้ว
โอ้ยคนดัง
แม่นบ่
แม่เราเราไม่ได้กินฟรีอย่างเดียวแล้วใจดีด้วย
ไหม ไอ้อยากเห็นเห็นเป๊ปซี่ไหมเป็นแซ่บเลย
แม่น ก็คนกาฬสินธุ์นำกันเนาะก็ให้กัน
แป๊บซี่จะขวดได้จ้ะ
แมนไอ
เป๊ปซี่เป็นแซ่บได้
เอาละวันที่ วันที่
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าขึ้นไปเด้ออ้ายบ่อยู่เรือนเด้อเพราะอ้ายไปถ่ายงานเข้าใจบ่
เอายี่สิบ
เอา
ครับ
เก้า
เพราะว่ายี่สิบ
ยีบเก้าสี
นี่แหม่
เก้าแล้วไปขึ้นบ้านใหม่นำเขาเจ้า
นัดงานอยู่เลยจ้ะ
เอฟซี
แต่ว่ายีบเก้าสีนัดงานอยู่เลยจ้ะ
อัน เดี๋ยวมันสวนอภิทับไว้
ว่ายี่สิบเก้าแม่มันบาดนี้คือนัดงานหลายแถวว่าคือ
มากินแน่มากินแน่
กันที่ว่าก็ที่ล่าสิมาแหม่
ผู้นั้นก็นัดงานไป
ก็ซิล่าสิมาท่างานนะแม่จ้าที่ยิบเก้าข้าเจ้าบอกให้มานัด
คือบ่มาวันที่ยี่สิบแปดวะ
เพิ่นมายี่สิบเก้าเพิ่น
วันที่ยี่สิบเก้าอะไรประมาณวันที่สิบสามเดือนหน้าไปเป็นอาทิตย์เลยรวดอ้ายนะวันที่สิบสี่ยังสิได้กลับมานะ
ไอ้ไปทางงานใส่จ้ะ
เขาเจ้าบอกขึ้นบ้านใหม่ เอฟ ซี น่ะเขาไปพุ่นจังหวัดศรีสะเกษพุ่นน่ะ
โอ้ไปไกลนะครับนายอัน
โอ้
แม่น
ไอ้ไอ้อยู่
ไปแล้วเขาจะพาอ้ายไปเที่ยวก่อนเด้เพราะว่าหยังอั่นเขาไปเขาขึ้นบ้านใหม่วันที่สิบสามเหมือนแต่ว่าเขาต้องไปก่อนวันที่สิบสามเดือนมกราเ
มันคอยไปปล่อยทิมบ่
ขึ้นขึ้นบ้าน
ขาสิขี่รถมาหาอ้ายฮอดพี่เด้นี่
ไอ้ขึ้นบ้านไหมเพิ่นเพิ่นสวดอหย่างนะ
เย่เย่เย่เปลี่ยนโทรศัพท์เย่ล่ะ
สวดอภิธรรมครับ
ครับ
ขึ้นขึ้นบ้านไหม
อ๋อ
ก็บอกไอ้บ่
เพิ่นสวดอหย่างได้
ไอ้ยืมเนี่ยไอ้อันน่ะเดี๋ยวปิดอันนั้นก่อนจ้ะ
สวดยัง ฮะ
นายอัน
เอากิน
ตายเบื่อ
โอ้โหแซ่บบ่ขนม
คือว่าไอ้คือว่า
พี่กินกินรสกินรสกินแซ่บซะบักละพี่ละ
บ่แซ่บ เออขนมฟรีโคตรลอยครับ
อ่า มานี่มานี่ก็คือคันมีก็ให้กินนะนอกจากก็อ้ายสิบ่มีแต่ว่าอ้ายมีบางทีอ้ายก็ไว้ถ้ากิน
เย่ก็
ก็จะโทษอ้ายว่าอ้ายสิแพงเด้อ้ายก็เก็บไว้ถ้ากินคือกัน
อืม
อันนี้อ้ายก็
แบบไอ้
คืออ้ายก็บ่อยากอ้ายก็ให้กินได้อยู่
บางทีทีกับ
ขนม
เอฟ ซี ไอโคตรดี
ครับผม
เขาว่าใครซื้อเขาว่าใครซื้อหรอ
เออ
เย่ไอ้เรามาใหม่อะ
อ่า นะครับนี่แหละครับคือน้องๆครับ นะครับ เอฟ ซี ผมนะครับก็อยู่แถวเขตกาฬสินธุ์บ้านผมนี่แหละ
เออไม่เลี้ยง
ขี่รถกระบะมา เอฟ ซี เป็นยังไงไม่รู้ทุกวันนี้มาทั้งกลางวันกลางคืนผมก็โอ้รำคาญแล้ว ก็บางครั้งก็
กูมาเป็นกูรำคาญอ่ะ
ไม่มันมันมามาหลายเทียครับบางก็เว้นแต่ว่าบางคนก็มาซื้อ ก็บ่มีของมีหยังมาฝากครับแต่ว่าก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกครับแต่ว่าเพิ่นก็อาศัยมากอะเออรักกับ เอฟ ซี ทุกคนนั่นแหละครับรัก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเออ มีหยังฝากถึงท้ายบ่ ฮะปีใหม่ มีหยังเข้าดาวหรือว่ามีหยังฝากช่วงปีใหม่บ่อวยพรหยังบ่
มามาเข้าดาวกันได้มาหนองกรุง
แม่นบ่เอื้อนอ้ายแม่นบ่
แม่น
ไปเออเดี๋ยวอ้ายสิไป
งาน
เพราะว่า
ดอกกัน
เยอะมันบอก
ไอ้ใจดีเด้หอดของฟรีมาเยี่ยมมาเยือนก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไป
อืม
กิน
ไปพุ่นนี่สิย่างไอ้สิเลี่ยงอันลวกเนี่ย
แม่นบ่
แม่นได้
โมเมนต์ลูกเนี่ย
อืมลวกเนี่ย
เอาเอาแบบ
เดี๋ยวไอ้บอกกันนะไอ้
เอาย่างๆก็ได้ย่างเนี่ยก็ได้ ย่างเนี่ย เนี่ย
ตัวสลิง
เออ
แล้วอันทั่วสลิงนี่มันเป็นยังไง
เขาที่ดึงไหมเขาที่ดึงไหม
นะ
ทั่วสลิงมันเป็นยังไง
ทั่วสลิงอะไร
อันทั่วสลิงแหม
ตัวลิสงบักหยัง
เออว่ามันตรงนี่ไหม
บักหยอง
เย่
เอ
เลย
ป้ากำแพงเบิด
อ อืม นั่นละนี่แหละครับน้องๆเพิ่นครับมาทั้งหมดจักคนก็เว้าให้ฟังเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดคนเก้าแปด
แม่นบ่
แปดคนจ้า
แปดคนทั้งหมดนะครับผมถือว่าเยอะครับขอบคุณขอบ
มา
ขอบคุณกำลังใจนะครับทุกๆกำลังใจนะครับที่มาเยี่ยมเยียนผมถึงบ้านนะครับสำหรับเอฟ
คนเบิ่งสั่งสองร้อยแล้ว
ซี นะครับ
ขับกระบะแต่ง
เย้ย
สำหรับสำหรับ
มาเลย
เอฟ ซี นะครับครับผม
คน หลายสั่น
นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอฟ ซี ที่มาเยี่ยมที่บ้านผมนะครับอันนี้ก็
กดติดตามพี่อั๋นด้วยนะคะ
ครับผม
ใจดีมากเลยค่
อันนี้
ค
ะ
อันนี้เอาไฮอีหลีมันนะครับ
รับผม ครับผม
กินน้ำเนี่ย
ได้พวงหลีดกลับบ้านด้วยค่ะ
อืม
กินน้ำเนี่ย
อ่าครับเออนั่นแหละ
เขาก็ต้องใส่เดี๋ยวพวงหลีดเขาเก็บไว้เป็นที่ระลึก
อืม อือหือ เก็บเก็บไว้รอด พงดิดคอนเทนต์
เดี๋ยวเบาเบา
พงดิดคอนเทนต์ของของพี่เบิร์ดวันนั้นนะครับ
แล้วอันจุดบั้งกระโพกเลยครับ
ของพี่เบิร์ดวันว่างๆ
อันบั้งกระโพกเลยครับ
มันกับพวก ก็ไม่ค่อยจุดมาแต่ดี